อ่ะทำอะไร นี่อะไร
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊กเป็นง่ามจีนเนาะเอาไว้ยิงกับลูกเหล็กอันนี้เป็นง่ามไทยนะก็คือยิงอ่าลูกหินธรรมดาเนาะทีนี้เราจะมาดวลกันอ่าเดี๋ยว
สติ๊ก ไหนเดี๋ยวเปิด เฮ้ย
เรามีต้องมีอะไรเดิมพันหน่อยทีนี้ตัวเดิมพันนี้ก็คือนี่เลยทุกคนนี่นี่นี่เรามี
เออ ใครชนะ
สวัสดี jukminibike มาอีกแล้วนะครับวันนี้ไม่ได้มากับรถนะเนี่ยวันนี้มาอะไรเนี่ย
มานอกเรื่อง
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไร <laughs> โรงเรียน
ฮะ เออไปรับบริจาคมานี่นี่นี่
อ่า อ่าทำอะไรนี่อะไร
หนังสติ๊ก
หนังสติ๊กอ่าคลิปตอนนี้แล้วเราเกริ่นไปเราเราลงไว้ให้ดูเนาะตอนที่อ่ามามียิงแม่นไม่แม่นนะนะ อันนี้นี่นี่มีอะไรบ้างนี่อันนี้เป็นง่ามจีนเนาะเอาไว้ยิงกับลูกเหล็กส่วนอันนี้ก็เป็นง่ามไทยเหมือนกันแต่ว่าตัวยางนะก็ไว้ยิงกับลูกเหล็กเนาะเพราะว่าตัวจับมันเป็นแบบนี้เนาะ
หนังสติ๊ก
แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นง่ามไทยเลยเนาะอันนี้เป็นง่ามไทยนะก็คือยิงอ่าลูกหินธรรมดาเนาะทีนี้เราจะมาดวลกัน
ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดู
อ่าอันนี้มันลูกเหล็กอ่ะวางเลยวางเลยวางเลยอันนี้มันเป็นยางสำรองมันมากับตัวตัวของจีนนะ
สำรองด้วย
ลูกเหล็กดูลูกเหล็กดิ นี่ลูกเหล็กเป็นอย่างนี้เลย
มันคล้ายๆลูกลูกปืนที่เขาเอาเอาไปทำอะไรนะล้อรถ
เราสั่งซื้อมานะทางเว็บ ก็มันก็ได้แบบนี้มาเลยนะครับประมาณสองสามร้อยน่ะก็ได้ประมาณเนี้ยแล้วก็
อ่ะ อืม สั่งไปเถอะทุกคนถ้าอยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวเรามายิงทดสอบความแม่นกันจริงแล้วมันมีไอตัวนี้มันมีมีให้นะ มันมีขายนะประมาณสองสามร้อยไอตัวที่มันเป็นแบบเป้าเงี้ยแล้วก็กล่อง
อ่ะทุกคนจะจะยอมเสียตังค์มากหรือเสียตังค์น้อยทั้งทั้งที่ผลลัพธ์มันอันเดียวกันเออ
ทำไม ทำไม
อันเนี้ยยี่สิบ
เออเอ้ย
ยี่สิบบาท
เออเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
ร้านทุกอย่างยี่สิบ
เออแล้วแล้วแล้วอย่ามาเลือกไอ้ไอ้ง่ามง่ามอันนี้นะ
โอ้โหกูคนไทย
เออ
เออกูคนไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้เรื่องคนไทยอ่ะนี่
อย่ากลัวกูนะ
อ่าเตรียมพร้อมยังคุณ
เห็นท่าไหม
เอ้
เอ้ยนี่ตั้งท่าอยู่นะเว้ย
อันนี้ระยะกี่เมตรกี่เมตรเดี๋ยว
สี่เมตรสี่เมตร
ประมาณสี่เมตรนะนี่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 เราเราเราตั้งตรงนี้ไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวก้าวให้ดูก่อนหนึ่ง สอง
โอ้โหขายยาวมากเลยเนาะเก้าละเมตร <laughs> เฮ้ย
สาม สี่ อ่าเดี๋ยว เรามีต้องมีอะไรเดิมพันหน่อยทีนี้ตัวเดิมพันนี้ก็คือ
เออ ใครชนะ
ใครใครยิงโดนตัวนั้นนะไอตัวที่มันเป็นเป้านะ
อ๋อเอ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 อ เออ
เป็นเป้าเหล็กนะใครยิงโดนได้ลงโทษอีกฝ่ายหนึ่งโอเคไหม
เออ ได้
<laughs> ลงโทษลงโทษยังไงลงโทษยังไง
ฮะ
นี่เลยทุกคนนี่นี่นี่เรามีอันนี้ก็คือเป็นผงใครยิงโดนนะเลือกอาวุธได้ใครยิงโดนได้ลงโทษอีกฝ่ายหนึ่ง
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วคันไม้คันมือ
อ่ะ พร้อมยัง
โอ้พร้อมตั้งนานแล้วเหอะ
อ่าพร้อมเดี๋ยวเราไปเลยครับ
ไป
อ่าเรามาเริ่มตาแรกนะให้คุณก่อนคนละสามตานะคนละสามตาเท่านั้นนะคุณพร้อมยังอันนี้หนังสติ๊กไทยนะครับหนังสติ๊กไทยใช้ก้อนหิน
คนไทยคนไทยเป็นคนไทย
โอเคเป็นคนไทยโอเคอ้าววะพร้อมยัง
หัวเราะแบบชัยชนะก่อน
<laughs> เอาเลยเอาเลยโอ้โหลีลานี่ระยะสี่เมตรดูนะ ว้าไม่โดนไม่โดนนะ
มันต้องแก๊กเลยเหรอ
เออมันต้องโดนอ่ะมันต้องโดนเอาเอาอีกเอา
อ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง ว้ายไม่โด
เฮ้ยมันก็เข้าสองรอบไหมอ่ะ
น อ่าอีกเม็ดเดียวนะ เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยมันเข้าหัวเราะแบบชัยชนะก่อน <laughs> สามรอบเลยนะ
หมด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 แล้วพอพอคุณได้เลือกแล้ว <laughs> ถามเม็ดไม่โดนเลยนะตาผมนะคุณนะโอ้ยคาดหัวยังพร้อมเลยนะนี่
มาเร็วเร็วเร็ว
คุณพร้อมที่จะแพ้หรือยังครับ
อุ้ยโบเพเด้อ
<laughs> โอเคไปไปไปอันนี้เป็นง่ามจีนนะกับลูกกระสุนเหล็กนี่นะไปดูนะ
จ้าไอคนจีน
โอ้โหนิดเดียว
มีมีนิดด้วยเหรออ่ะเม็ดเม็ดหนึ่งแล้วนะเม็ดหนึ่งแล้วนะ
นิดนิด <laughs> เอาคืนเหรอ โอ้ โอ้ย กวนกวนกวน
อันนี้กูไม่ได้กวน
อ่ะว่าไงคุณคุณแพ้คุณแพ้ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องโอ้ยแต่งตัวสวยเลยวันนี้นะ
มะขามป้อม ทำอะไรก็เกรงใจชุดกูด้วย
เออนี่นี่นะฮะทุกคน
โอ้โห
อ่ะนะ นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆนิ่งๆนะ
ไอ้จวย พอแล้ว
ทำเสร็จเดี๋ยวไปปล่อยวัด
ที่นี่สุดยอดว่างจังเลย
เดี๋ยวเราลองมาดูสรุปกันว่าง่ามอันไหนมันดีกว่ากันนะเดี๋ยวผมจะลองให้เขาลองยิงง่ามจีนดูนะดูซิว่าง่ามจีนจะดีแค่ไหนไปเดี๋ยวลองมาดูกันครับอ่าทีนี้ตัวง่ามจีนอ่ะเวลาเล็งเออมันจับอยู่ตรงกลางอยู่แล้วใช่ป่ะเวลาเล็งอ่ะให้เราเล็งสายตัวเนี้ยกับสายบนเนี่ยมันตรงกันแล้วตัวเนี้ยต้องตั้งฉากเออต้องตั้งฉากแล้วเวลาเล็งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิอันนี้ยังไม่อันนี้ยังไม่ตรงกันเลยต้องให้ตรงกันอ่าอันอันนี้ตรงกันเสร็จใช่ป่ะแล้วเราเล็งตรงกลางนะให้ตรงกลางตรงเนี้ยอยู่ตรงตรงเหล็กนะอ่าลอง
เดี๋ยวลองก่อน อืม
อ่ะยังยังเบาไปหน่อยอ่ะ
เบาเหรอ
นี่น่าจะเล็งดีนะเพราะว่ามีศูนย์เล็ง <laughs> น่าจะเล็งดีนะ
กวนตีน
อ่ะงามบิดเปล่ามันบิดมันมันมันบิดขึ้น
ก็ก็เห็นในซูเปอร์เทน
มันต้องตั้งจากซูเปอร์เทนอะไรมันไม่มันคนละง่าม
เห็นเด็กเด็กแฝดปะล่ะ
เอ้ยเด็กแฝดซูเปอร์เทนมันคนละอย่างกัน
เขาลองดูไงเผื่อเขาเขาได้อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวมันจะดีดเข้าตาก็ไม่รู้นะอ่ะ อ่ะไป เชื่อยังอย่าให้มันบิดอย่าให้มันบิดนี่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 ง่ามเนี่ยให้มันงี้แล้วก็ตั้งฉากตั้งฉากงี้ นะแล้วก็เล็งเล็งให้ให้ให้เหล็กมันอยู่ตรงกลางตรงนี้ทำศูนย์เล็งไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs>
กวนตีน
ไปเราไปดูอีกทีหนึ่ง
โอ้ย <laughs> เฮ้ย ไม่เข้ารู
โอเค สำหรับเขาก็คือเล็งยิงไม่โดนนะฮะไม่ว่าจะเป็นง่ามอะไรนะเรามาจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกัน
ว่าไป
ถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับ
กดอะไรล่ะ
เนี่ยแกกด <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ